ประจำวันที่จีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคงมองตลาดในส่วนที่ดีนะครับก็คือมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับ Omicron เนี่ยในรายการตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคุณโรจน์หรือคุณชาตรีเข้ามาเสริมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องอาร์ตกับในภาพใหญ่ๆของโลกแล้วก็สิ่ง topic ที่น่าสนใจของสัปดาห์นี้เลยครับเชิญครับ
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะก็คนจะเห็นนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหุ้นลงมาค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมเนี่ยนะฮะตัวเศรษฐกิจเนี่ยอาทิตย์นี้ผมว่าไม่ว่าตัวเลขจะออกมาดีหรือไม่ดีนะครับคุณน่าจะมองข้ามไปมองช่วงของอาทิตย์หน้านะครับเป็นเรื่องของการประชุมเฟดไปนะครับ อาทิตย์นี้นะฮะก็จะมีทั้งประชุมแบงก์ชาติของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จริงๆเราเราคิดว่าตัว บี โอ เจ ประชุมเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรกับตลาดหุ้นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตัวที่น่าจะมีจริงๆกับคนที่ถือกองทุนทางฝั่งของจีนหรือ อี เอ็ม นะฮะก็คือจะเป็นเรื่องของ จี ดี พี นะครับไตรมาสสี่นะครับที่ น่าจะออกมาวันที่สิบเจ็ดนี่แหละนะครับดูแล้วก็เหลืออยู่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะคนก็เริ่มแบบเฮ้ยอย่างนี้หุ้นจีนสามารถถือต่อได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกันนะครับว่าเรื่องหุ้นจีนจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าที่ทางตลาดโดยรวมนะครับทั้งอาทิตย์นี้ในตัวของตลาดโลกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น sideway up นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเป็น sideway up ที่แกว่งตัวผันผวนมากนะครับทุก asset class เลยนะครับตั้งแต่หุ้นยันทองคำเลยนะครับเพราะว่า พอเข้าใกล้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือนะครับช่วงการประชุมเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็หลายท่านลาออกไปแล้วนะครับการประชุมรอบนี้จะหงอยมากนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรายงานผลประกอบการมากกว่านะครับ ต้องเปลี่ยนคำถามนะครับว่า ลงทุนได้ไหมจริงๆแล้ว ตลาดจีนเนี่ยเราต้องไปดูภาพใหญ่ภาพยาวก่อนนะฮะคือจีนเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยโตประมาณจีน เปิดเมืองได้นะฮะ กลับมาโตแบบทรงๆซึมๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะหลักๆเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นจีนก็เหมือนกันนะครับไม่ไม่ฟื้นเลยนะฮะ หลักๆต้องบอกว่าจีนเนี่ยมันมีสัดส่วน เศรษฐกิจนะครับเรื่องของการบริโภคเนี่ยประมาณก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดต้นปีที่แล้วนะครับมีหึ่มๆในเรื่องของ Evergrande ถ้าเราจำมันได้นะฮะแล้วคือต้องบอกว่าจีนเนี่ยเศรษฐกิจเขาโตได้นะบ้านเราเนี่ยเราดูนะครับบ้านเราถ้ามีนักท่องเที่ยวมี consumption มีส่งออกเศรษฐกิจโตใช่ไหมฮะ ของต่างประเทศนะครับคือเขาจะโตได้เนี่ยอย่างจีนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการลงทุนนะครับการลงทุนหลักในจีนเนี่ยหลักๆมันจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับพอเจอเคสเอเวอร์แกรนด์เข้าไปเนี่ยมันนิ่งไปเลยนะครับเพราะรัฐบาลจีนก็จะเป็นลักษณะที่พอมีปัญหาปุ๊บก็จะออกกฎเกณฑ์ละว่าอันนี้ห้ามก่อนี่แล้วนั้นเท่านี้นะฮะก็จะเป็นปัญหาต่อไปนะครับทีนี้ถามว่าภาคการบริโภคเนี่ยคนจีนมีรายได้ต่อหัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าไทยด้วยนะฮะแต่คำถามคือทำไมการบริโภคเขาหายไปนะฮะคำตอบตรงๆเลยก็คือเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับพอมีการล็อกดาวน์เสร็จเนี่ย จากล่าสุดเคส Omicron เนี่ยเจอประมาณ สามสี่ เคสนะครับพอเจอเสร็จปุ๊บสั่งล็อกดาวน์เลยหนึ่งมณฑลนะฮะทำให้การบริโภคเนี่ยมันหายไปนะฮะแล้วถ้าเราเห็นเนี่ยใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนตัวการบริโภคเมื่อเทียบปีต่อปีเนี่ยมันแย่ลงนะครับ